Nakgamer ครับผม เออ นั่นแหละ
คำเตือน เซิร์ฟ อี เอ กากมาก จริง ๆ นะ
สวัสดีครับทุกท่านครับผม วันนี้ผมเทศมนตรี Nakgamer ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การ cast เกม simcity ภาคที่ ห้า กับผมอีกครั้งหนึ่ง หลังจาก part ที่แล้วเราสร้างเมืองไปมากมายก่ายกอง ตอนนี้ผมกำลังจะเข้ามาสร้างใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่าเอเชียหลังจาก part ที่แล้วผมสร้างไว้ในเซิร์ฟของอเมริกาไม่ใช่ North America West หนึ่ง ซึ่งทำให้ผมประสบปัญหาอย่างรุนแรง ถ้าใครตามในเพจ Facebook ของผมก็จะพบว่า save แม่งหายนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แย่และเลวร้ายมากที่สุดใน สาม โลก คราวนี้ปัญหาก็คือว่าผมทำ save บ้านนั้นหายและไม่เป็นไร ผมจะทำการสร้างใหม่ในเซิร์ฟของเอเชียรับรองว่าจะ lag น้อยลง ผมได้สร้างเมืองไปแล้วไหนหลายเมืองซึ่งในเซิร์ฟ North America West หนึ่งผมสร้างไปทั้งหมด สาม เมืองและเจริญรุ่งเรืองมากและปรากฏว่าเมืองหาย ซึ่งก็เชียร์เราจะสร้างพื้นที่ใหม่และต้องการพื้นที่ที่สวยงาม และผมยังคงรับสมัครกับเพื่อนบ้านหลายคนที่จะมาจอยในภูมิภาคที่ผมจะสร้างต่อไปนี้ ซึ่งภูมิภาคที่ผมจะเลือกในครั้งต่อไป และครั้งนี้คือภูมิภาคที่สวยงามที่สุด ดินแดนนี้มีชื่อว่า Viridian Wood และผมจะขอยึดครองพื้นที่แห่งนี้ และที่นี่จงตั้งชื่อว่าเกนโซเคียวเกนเกนเกนพิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวเกนเกนทำไมพิมพ์ไม่ได้วะพิมพ์เกนเกนโอ้ยฮัลโหลฮัลโหลทำไมพิมพ์ไม่ได้ครับผมผมอยากรู้ว่าทำไมพิมพ์ไม่ได้ครับเดี๋ยวโอเคครับผมได้แล้ว นี่คือเกนโซเคียวนะครับเกนโซเคียวดินแดนที่เหล่าโยไคโยเซและภูตผีปีศาจมนุษย์อาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยนี่ไม่ใช่โทโฮด้วยช่างมันเถอะครับที่นี่ชื่อเกนโซเคียวเกนโซเคียวโอเคนะและที่นี่ผมจะยึดครองพื้นที่แห่งไหนดีโอเคก่อนอื่นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่คุณจะสร้างเมืองในเกม simcity อย่างแรกนะครับผมก่อนที่เราจะสร้างอะไรก็ตามนั้น เราต้องวิเคราะห์พื้นที่นั่นเอง สิ่งที่เราต้องสำคัญที่สุดคือการวิเคราะห์ SWOT นั่นเอง S W O T ย่อมาจากอะไรมั่ง Strength Weakness Offense และ Threaten สิ่งสำคัญที่สุดคือความสามารถของพื้นที่ของเราสามารถทำอะไรได้มั่ง และมีจุดอ่อนยังไง โอเค ผมจะดูที่ Givonian Wood ซึ่งเออสิ่งที่เป็น Strength ของเราคือ coal เยอะมีถ่านหินเยอะมีแร่เยอะแต่ไม่มีน้ำมันมีน้ำแต่ว่าลมน้อยซึ่งจะมีปัญหา ผมต้องการพื้นที่ที่สวยงาม ที่นี่ก็มีลมน้อยไป แต่ว่าแร่ธาตุก็ยังเยอะพอสมควร ถามว่าทุกอย่าง perfect ไหมที่นี่ค่อนข้างจะ perfect ในเรื่องของน้ำทะเลทางเชื่อมต่อกับเพื่อนบ้าน และมีละแวกเพื่อนบ้านที่ติดกันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ค่อนข้างจะโอเคที่สุด ผมคิดว่าน่าจะโอเคมาก ครับผมคิดว่า strength ของที่เราน่าจะเหมาะกับที่นี่มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ด้วยความที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุด ผมจะขอเลือกที่นี่เป็น strength ของผม weakness ผมยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร คืออาจจะเป็นเรื่องปัญหาของการก้าวก่ายของพื้นที่ เราจะเริ่ม play กันเลย ทุกอย่างจะต้องเริ่มใหม่จากศูนย์นะฮะ ผมจะเริ่มใหม่จากศูนย์เพราะว่าเซิร์ฟผม save ผมหาย ก็คงจะต้องทกทนกันหน่อย แต่ว่าผมจะขอข้ามเรื่องบทของการจัดโซนนิ่งไปดีไหม ไม่ดี เดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะค่อยๆเริ่มสร้างกันใหม่อีกครั้งหนึ่งถือว่า part ที่แล้วเนี่ยเป็น part ปัจฉิมบทแล้วกันนะฮะ นี่คือเรื่องราวที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในโลกของเกนโซเคียวนั่นเอง กับดินแดนที่ผมจะตั้งชื่อว่า คุณคิดว่าชื่ออะไรดี ให้คุณคนประกวดชื่อดีไหม คุณคิดว่าควรจะตั้งชื่อว่าเมืองว่าอะไรดี ผมอยากให้ทุกคนช่วยคิดชื่อเมืองให้หน่อยนะครับ และผมจะดูว่าเมืองไหนเข้าท่าสุดและจะเอาเมืองนั้นมาตั้งชื่อ แต่ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เรามาวิเคราะห์พื้นที่กันใหม่แล้วกัน ตอนนี้ผมค่อนข้างแตกฉานในเรื่องการจัดโซนนิ่งและการจัดวางพื้นที่ต่างๆ โอเคครับผม นี่คือพื้นที่ของเรา เรามีแม่น้ำตรงนี้นะฮะ และก็มีถนนที่เชื่อมต่อครับควบคู่กับทางรถไฟ ซึ่งทางรถไฟเนี่ยค่อนข้างจะยาวและสามารถจะทำเป็น transportation ที่ดี เราจะแบ่งโซนพื้นที่ของการอยู่อาศัยไปโซนนี้ และอาจจะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวในโซนนี้ ซึ่งถ้ามาสามารถเราทำวางทางรถไฟได้เนี่ย เราจะมีสถานีรถไฟตรงจุดนี้นะฮะ และจุดนี้ซึ่งจะสามารถเชื่อมต่อระหว่างโซนเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าโซนพื้นที่อยู่อาศัยกับโซนธุรกิจย่านธุรกิจได้ดี และอาจจะครอบคลุมไปถึงจุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดท่องเที่ยวที่ดีได้ สำคัญที่สุดตอนนี้เราจะขอพูดเรื่องของ เอส ที พี เอส ที พี ย่อมาจาก Segment Targeting และ Positioning ผมจะขอพูดถึง Positioning ก่อนแล้วกันนะฮะ Positioning เนี่ยก็คือ เอ่อเราต้องวางเมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองแบบไหน เป็นเมืองการค้าหรือว่าเป็นเมืองเขาเรียกว่าอะไรนะ เมืองท่องเที่ยว หรือว่าเมืองแห่งการศึกษา เออ แล้วก็มีเมืองอะไรอีกนะเอ่อเมือง เมืองธุรกิจ หรือว่าเมืองอะไรนะ ผมจะไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไร เมืองอะไรวะ เมืองท่องเที่ยวไปแล้วใช่ไหมเมืองธุเอ่อการค้า เมืองธุรกิจ เมืองการศึกษา เมืองแห่ง ช่างมันเถอะผมลืมไปแล้ว โอเค เอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะจัดการจัดการโซนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมมีอะไรมั่ง ผมมีผมไม่มีอะไรเลย ขออ๋อใช่ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องการเช็คว่าเรามีอะไรในเมืองมั่ง ผมจะขอดูว่าทรัพยากรเรามีอะไรมั่งเอ่ย โอเคครับผม จุดนี้เป็นจุดที่ขุดถ่านหิน งั้นเหรอ ที่เป็นจุดขุดถ่านหินงั้นเหรอครับเนี่ย โอเคครับ แล้ว เอ่อ นี่คือแร่เหล็ก ซึ่งเราสามารถขุดเหล็กได้จากจุดนี้นะฮะ ส่วนน้ำมันก็อยู่ใกล้ๆกัน โอเค แล้ว แล้วอะไรอีก ผมคิดว่านะฮะ โซนตรงนี้ทั้งหมด ถ้าจะทำเป็นเมืองแห่งย่านของการทำอุตสาหกรรมโดยตรงเนี่ย ตรงนี้น่าจะเหมาะกับการทำอุตสาหกรรมทั้งหมดเลย และเราใช้ทางรถไฟในการขนส่งสินค้าได้ และตรงนี้เป็นจุดที่ ผมจะเรียกว่า จุดของพื้นที่อยู่อาศัยแล้วกัน ครอบคลุมตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วกัน และบริเวณนี้จะเป็นบริเวณ ที่เรียกว่าพื้นที่ธุรกิจแล้วกันนะครับผม เราอาจจะเชื่อมต่อใหม่ได้ดีขึ้นโดยการใช้บริการของขนส่งสาธารณะเพื่อเชื่อมโยงเข้าหาจุดศูนย์กลางของพื้นที่ เอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะวาดผังเมืองให้ดูดีกว่านี้ก่อน คือเราต้องคิดฮะ ก่อนเราจะสร้างอะไรได้ขึ้นมาเนี่ย เราต้องวางแผนก่อน การวางแผนเป็นสิ่งที่ทำให้เราเล่น simcity ได้รุ่งเรือง ถ้าเกิดคุณสร้างตามตามความคิดของตัวเองแบบว่าประมาณว่า ฉันอยากจะสร้างไอ้นี่ไว้ตรงนี้ ฉันจะวางตรงนี้ แล้วผมรับรองเลยว่าคุณจะสร้างเมืองได้พินาศแน่นอนนะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเทศมนตรี Nakgamer จะสอนทุกคนให้รู้จักการวางแผนที่ดีนะครับ ตอนนี้ โอเค ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ย่านโซนที่อยู่อาศัย และตรงนี้จะเป็นธุรกิจ และผมจะเชื่อมโยง transportation ของผมด้วยถนนใหญ่ไปถึงจุดนี้เป็นย่านธุรกิจ และจะวางพวกผังเมืองของการทำ tourist ต่างๆ พวก แหล่งท่องเที่ยวต่างๆอะไรพวกนี้ผมจะไว้ตรงนี้และเราจะค่อยๆพูดถึงหลักการของ Marketing ไปเรื่อยๆแล้วกันนะเอาเป็นว่าคุณฟังผมตอนนี้เนี่ยอาจจะได้ความรู้ในการทำธุรกิจจริงๆเลยก็ได้นะเอาเป็นว่าฟังฟังไปแล้วกันถึงจะไม่เข้าใจก็ลองฟังฟังไปดูกันแล้วกันโอเคเริ่มต้นนะครับผมจะสร้างถนนก่อน ที่สำคัญคือผมจะวางแผงผังเมืองที่เข้าสู่โซนที่อยู่อาศัยเป็นจุดนี้ก่อน นะฮะทำไมว่าทำไมต้องสร้างถนนใหญ่ไว้ตรงนี้เดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่ามันมีมีผลลัพธ์ต่อต่อมาจริงๆว่าในการสร้างเมืองแล้วแบบในอนาคตแล้วเมืองคุณโตมากแล้วปรากฏว่าไม่มีพื้นที่พอที่จะขยายถนนแล้วถนนทำให้เกิดการจราจรติดขัดแล้วแหล่งเข้าถึงของประชาชนยากมากเนี่ยเพราะงั้นเราสร้างถนนหลักไว้ก่อนเลยดีกว่าถึงมันจะกินเงินไปมากแต่ว่าเราก็วางคร่าวๆไว้ก่อนจะดีมากครับผมโอเคตอนนี้ผมได้ประมาณนี้แล้วแล้วผมก็จะโอเคจากนั้นเราจะทำการวางถนนง่ายๆก่อนในตอนแรกเนี่ยมันอาจจะยากมากที่คุณจะควบคุมทุกอย่างให้ได้อยู่ในกำมือของคุณนะแต่มันเราจะวางทุกอย่างด้วยถนนอันโง่ๆอ่าราคาถูกๆนี่ก่อน เราต้องทำการจัดโซนนิ่งซึ่งโซนนิ่งผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้าเราทำโซนนิ่งได้ดีทุกอย่างจะ happy หลั่นล้าซึ่ง ที่ผม cast ไป part part ที่หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหามากมากโอเคครับอย่างนี้สวยงามมากโอ้โหสวยงามจริงๆคราวนี้เราจะวางบ้านนะฮะบ้านก็เหมือนกับ part ที่แล้วผมสอนวางบ้านไปแล้วก็ไม่มีอะไรไม่เสียเงินไม่เสียอะไรเลย วางบ้านไปเถอะครับทุกอย่าง happy หลั่นล้าก็วางบ้านว่างวางวางวางไปเถอะ ช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างตั้งตัวได้ยากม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 ากแต่ถ้าคุณพออยู่ตัวแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะ เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย what the heck เฮ้ย โอเค ผมพูดตั้งนานแล้วแบบ เกมดับเนี่ยนะ ว้าย โอเคครับผมเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อกี้ผมทำบ้าอะไรลงไปก็ไม่รู้นะฮะซึ่งเกิดจากปัญหาเซิร์ฟเวอร์ อี เอ แม่งโง่ชิบหายเลยนะฮะทำให้ผมต้องมานั่งเข้าใหม่ ตอนนี้ทุกคนจะมีปัญหาเรื่องของการต้องการน้ำไฟเหมือนเดิมฮะเราต้องทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมซึ่งเราจะรีบเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะฮะเทศมนตรี Nakgamer จัดให้คุณขอมาเราจัดให้นี่คือความต้องการของมนุษยชาติถูกไหมถูกต้องที่สุด happy โอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยว ผมจะทำการสร้างโซนของ บ้านเพิ่มก็จริงแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องทำ แหล่งช้อปปิ้งให้เขาก่อนนะเพราะว่าคนพวกนี้เรื่องมากครับต้องการแหล่งช้อปปิ้งตลอดเวลานะเป็น shoppingism ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องการอะไรนักหนาเนี่ยนี่มันบ้านเมืองของผมนะ ทำไมผมต้องฟังพวกคุณด้วยเนี่ยอะไรอย่างนี้นะฮะแต่สำคัญครับเราต้องฟังความเห็นของประชาชนนะเพราะว่า เขาจะทำให้เมืองของเรารุ่งเรืองได้เราต้องฟังความคิดเห็นนะฮะเพราะว่าการฟังความคิดเห็นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ผมมีจุดนี้ซึ่งมันเบี้ยวนะก็ ขออภัย <laughs> ในความไม่สะดวกนะฮะ โอเคครับจุดนี้ ก็จะทำให้มันดูสวยงามไปงั้นๆแหละฮะ แล้วเราจะวางตรงนี้เป็นส่วนของร้านค้านะฮะ เราจะวางร้านค้าไว้ตามริมทางอย่างนี้นะฮะ แล้วประชาชนของเราก็จะเข้ามาซื้อของกันอย่าง happy อย่างดีดาแล้วก็ลาลาฟินาเล่นะฮะก็ค่อยว่ากัน ผมจะวางให้เป็นขอบเขตอย่างนี้ซึ่งเราจะวางปนๆกันไปอย่างนี้ก็ได้นะฮะไม่มีใครว่าไม่มีใครบังคับเราว่าต้องวางยังไงนะฮะ คือเราต้องแบบแค่คิดว่ามันเหมาะหรือเปล่าแค่นั้นเอง ก็วางวางไปฮะตอนนี้แต่ก็หลักอยู่ในหลักการของเราอยู่เลยฮะคือพื้นที่อยู่อาศัย พื้นที่อยู่อาศัยกับโซนธุรกิจเนี่ยอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องที่ดีมากอยู่แล้วแต่ว่าไอ้อุตสาหกรรมกับพื้นที่อยู่อาศัยอะไม่ควรเอามารวมกันนะฮะเพราะว่าคนน่ะเกลียดเกลียดควันพิษมลภาวะต่างๆนานาตอนนี้เราต้องการน้ำครับ เราต้องดูโอ้โหพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์มากผมจะขอจัดวางสัมปทานน้ำดื่มไว้ตรงนี้ โดยการขุดเจาะระดับน้ำที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง จุดแปด กิโลแคลอรี่ แล้วคราวนี้น้ำก็จะไหลบ่าสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อันโสมมของเราไม่ไม่ไม่โสมมยังไม่โสมม ต่อมาคือไฟฟ้าครับผมมนุษยชาติต้องการไฟฟ้าน้ำไฟและความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนี้โอเคผมจะเลือก กังหันลมอัศจรรย์นี้นะฮะไว้ตรงพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะฮะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ กราบไหว้กราบไหว้โอเคฮะและคราวนี้ก็จะเริ่มมีไฟฟ้าเริ่มมีคนงานต่างๆนานาซึ่งก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการที่เขาจะบูสต์พลังงานด้วยการจ้างคนนะฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเยอะไปอ่ะ เบี้ยวอีกแล้วอ่ะช่างแม่งเบี้ยวครับเบี้ยว ไม่เป็นไรฮะเบี้ยวก็ไม่เสียไม่เสียหายไม่เสียหาย ต่อมาฮะเรามีพื้นที่นี้แล้วอย่างที่ผมบอกไปเราจัดโซนได้สามอย่างแล้วเราต้องสร้างพื้นที่ของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ โซนอุตสาหกรรมซึ่งผมอยากจะตั้งไว้บริเวณนี้มากอย่างรุนแรง ลมนะฮะเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเกิดทิศทางลมเข้าสู่โซนที่อยู่อาศัยแล้วก็คนประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนนะฮะสังเกตนะครับตอนนี้คือลมพัดมาจากทิศเหนือนะฮะซึ่งและลมแรงด้วยนะฮะลมแรงด้วยนะฮะ เพราะงั้นผมรับรองว่าถ้าเกิดเราสร้างพื้นที่อุตสาหกรรมตรงนี้แล้วก็บริเวณนี้จะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงฮะเพราะงั้นผมจะเลือกพื้นที่ตรงนี้ในการสร้างอุตสาหกรรมไปก่อนนะฮะแล้วค่อยๆขยายขึ้นไปตรงจุดนี้นะครับโอเคตามนี้ฮะ happy ละละ โอเคคราวนี้ผมจะขยายพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรา ด้วยไอ้นี่นะฮะ โอเคตอนนี้สวยครับสวยมาก ตรงนี้จะมีอุตสาหกรรมมาเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะฮะผมจะใช้อุตสาหกรรมบริเวณนี้ไปก่อนซึ่งลมจะไม่พาควันพิษมาใส่พวกเราอย่างแน่นอนมันมันขีดยากจังเนี่ย โอเคครับประมาณนี้คราวนี้เราก็รอครับเราต้องรอเงินฮะไม่สามารถทำอะไรต่อได้อ๋อเดี๋ยวทำได้นี่เราว่าทำอันนี้ได้เดี๋ยว โอเคครับทาวนี่เขาเรียกเขาเรียกว่า ศูนย์บัญชาการของพวกเรานั่นเอง คงเคยเห็นกันไปแล้วนะฮะใน part ที่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันอีกฮะ
<laughs> โอเคผมจะวางไว้ตรงนี้นะเพราะว่ามันสวยที่สุด โอเคครับเขาให้เราตั้งชื่อเมืองนะฮะผมอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าอยากจะให้ทุกคนช่วยคิดชื่อเมืองให้ผมหน่อยแล้วกัน ช่วยกันโพสต์ไว้ในคอมเมนต์ว่าเมืองผมควรจะชื่ออะไรดีนะฮะทุกคนลองตั้งชื่อให้ตอนนี้มันชื่อว่า Bamberg Basin ซึ่งมันชื่อโง่ๆมากเลยอยากได้ชื่อที่ Impact ครับอยากได้ชื่อที่แบบมีความรู้รู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมมากโอเคนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาตั้งทีหลังนะทุกคนมาช่วยกันคิดชื่อนะหวังว่ามันคงจะไม่ fail นะฮะตอนนี้ โอเคครับผมตอนนี้ก็แค่เราเราก็เร่งเวลาและรอเวลาต่อไปครับผม เฮ้ยเรือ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 ไม่เคยเห็นเรือพระเจ้านั่นเรือสวยมากเรือโอ้พระเจ้านั่นเรือ โอ้ผมรู้สึกว่าผมเป็นบุญมากที่เห็นเรือเรือ bye bye แล้ว bye bye เรือ bye bye เรือโอ้ยเรือดูนั่นสิเรือทุกคนดูเรือเรือดูสิเรือเรือ เรือเรือ เรือเรือเรือ
Okay.
โอ้ว้าวโอเคฮะตอนนี้ฮะผม add อะไรหลายๆอย่างเข้าไปมากขึ้นตอนนี้ผมมีเงินอยู่สองหมื่นด้วยการปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างง่ายดายฮะตอนนี้ผมก็มีเงินมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าดูสิครับผมมีเก็บภาษีได้จากการเก็บภาษี tax นะฮะตอนนี้ก็ได้ tax เก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็น tax ที่ถูกนะฮะเป็น tax ที่โอเคฮะค่อนข้างถูกแล้วก็เก็บได้เรื่อยๆคือ สองพัน ต่อชั่วโมงนะชั่วโมงในเกมนะไม่ใช่ชั่วโมงจริงนะฮะชั่วโมงในเกม โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ เอ่อ อุตสาหกรรมเพราะว่าต้องการนี่ครับเดี๋ยวจะสอนตรงนี้หน่อยตรงนี้คือสิ่งที่เราเขาต้องการเองตอนนี้ความต้องการของแต่ละอย่างที่ตอนนี้เขาต้องการคือเรื่องของอุตสาหกรรมซึ่งตอนนี้อุตสาหกรรมค่อนข้างจะไม่เพียงพอต่อความต้องการฮะแล้วก็เรื่องของ residential ก็ต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นคือ เอ่อประชาชนที่เป็นแบบระดับกลางนะฮะแต่ว่า commercial ของเราคือไม่ต้องการแล้วพอละเยอะแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มเรื่องของอุตสาหกรรมนะฮะ เพราะว่าคนไม่มีงานทำนะต้องอุตสาหกรรมให้เขา เดี๋ยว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  โอเคครับตอนนี้เราจะทำอุตสาหกรรมกันเพิ่มเติมนะฮะ และที่จะเป็นงานที่ยอดเยี่ยมมากนะ สวยครับสวยสวยจริงๆสวยมากครับให้รางวัลเลยให้รางวัลจริงๆตอนนี้ผมมีถนนที่จะเชื่อมต่อเข้าถนนใหญ่อีกที่หนึ่งแล้วกันตอนนี้ผมอยากจะสร้างถนนใหญ่เชื่อมกันนิดนึงเพื่อความสวยงามนะฮะตอนนี้ ไม่ไม่มันทำให้ถนนผมเพี้ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพระเจ้า ประมาณนี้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  โอเคครับสวยครับสวยสวยตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำอันนี้เพิ่ม ส่วน commercial ในจุดนี้จะได้สวยงามนะตอนนี้โอเคครับสวยมากแล้วเดี๋ยวเราจะพัฒนาส่วนต่อไปคือเราต้องการจะสร้าง สิ่งที่เรียกว่าคนไข้เขาต้องการสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ โรงพยาบาลนั่นเองเราจะสร้างโรงพยาบาลไว้ตรงตรงนี้ครับ ตอนนี้เราสามารถ add ใส่ป้ายได้เองเราจะใส่ป้ายเพราะว่ามันจะได้สวยนะโอ้นั่นสิสวยจริงๆเลยแล้วคราวนี้เราจะต้องใส่รถพยาบาลซึ่งผมไม่มีตังค์ซื้อนะตอนนี้ก็เอาไว้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ค่อนข้างโอเคตอนนี้เมืองของเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปสวยงามมากครับดูนั่นสิ ตอนนี้นะผมมีท่อระบายอุจจาระปัสสาวะและสิ่งปฏิกูลอัศจรรย์ใจทั้งหลายไหลมาเทมาด้วยความเร็วแสงสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งต่อไปเดี๋ยวผมคงต้องสร้างที่ทิ้งขยะต่อไปซึ่งตอนนี้ยังไม่ต้องสร้างฮะตอนนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคราวนี้ผมก็ต้องรอเรื่องเงินต่อทุกนี้ผมบอกตรงๆว่าเกมนี้เนี่ยคุณจะต้องใจเย็นนะฮะต้องค่อยๆเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งแผนที่ผมวางไว้ใน part ถัดไปก็คือเราจะสร้าง เอ่อ สิ่งที่เรียกว่า สาธารณูปโภคให้ครบก่อนเนาะ พอครบแล้วเนี่ยผมจะขยายพื้นที่ไปสร้าง บริเวณที่เป็น tourist แล้วก็ที่เป็น อุตสาหกรรมหลักแล้วก็ทางรถไฟเนี่ยผมจะใช้เชื่อมในการทำอุตสาหกรรมแล้วก็ commercial ในเวลาต่อมาเดี๋ยวผมจะสร้างทางรถไฟตัดตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปและทางรถไฟจะเชื่อมมาถึงบนนี้ซึ่งจะได้ทางสถานีรถไฟประมาณสองที่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วเราจะทำเขาเรียกว่า อะไรเออเดี๋ยวผมบอกอีกเรื่องนึงที่ผมที่ผมเตรียมการวางไอ้ไอ้ถนนใหญ่เนี่ยไว้เนี่ยเราจะอัปเกรดถนนใหญ่ต่อไปให้เป็นถนนที่สามารถวางรถรางได้นะฮะแล้วเราจะมีรถรางวิ่งในเมืองซึ่งจะทำให้ทุกคน happy หลั่นล้าและจะทำให้เข้าถึงศูนย์วัฒนธรรมและศูนย์ culture ศูนย์ท่องเที่ยวต่างๆในบริเวณนี้ถัดไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในจุดๆนั้นนะฮะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอ เอ่อ pause ไว้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ใน part ที่สามนะฮะตอนนี้อาจจะดูซ้ำๆใน part นี้แต่ว่า part นี้เนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเป็นเมืองที่แบบสมบูรณ์และมีหลักการมากขึ้นนะฮะ
Okay.
โอเคประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากจะเห็นว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วก็ขอให้รับชมรับฟังใน part ต่อไปผมคิดว่าคุณอาจจะได้ความรู้จากการฟังผมพูดเรื่อง marketing ไปด้วยแล้วกันนะ <laughs> โอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะพวกมนุษย์งานทั้งหลายเราจะให้พวกแกทั้งหมดเป็นทาสของข้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมเป็นคนใจดีฮะก่อนที่เราจะจบกันนะเราจะวางสิ่งที่สวยงามไว้ให้มนุษย์พวกนี้ได้ใช้ก่อนมนุษย์พวกนี้ต้องการอะไรฮะต้องการความสุขครับผมจะให้ความสุขกับพวกเขาเป็น เอ่อเป็นเป็นอะไรดีนะ สนามเด็กเล่นไหมทุกคนชอบสนามเด็กเล่นผมให้สนามเด็กเล่นคุณเป็นรางวัล ตรงไหนดี คุณชอบสนามเด็กเล่นใช่ไหมฮะผมใช้สนามเด็กเล่นตรง คุณชอบลาสเกตบอร์ดไหมฮะผมชอบครับ เพราะงั้นผมจะ มอบให้พวกคุณเอาไป นั่นสิครับทุกคน happy เลยดูสิดูความ happy ของพวกเขา แล้วเมื่อเกิดความ happy ที่เพียงพอนะฮะ มนุษย์ทั้งหลายก็จะเริ่มปฏิวัติตัวเองในการทำลายบ้านแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่พวกนี้ไม่ต้องการอะไรมากหรอกต้องการความสุขฮะมอบความสุขให้พวกมันมันก็จะเอาความสุขไปสร้างนู่นสร้างนี่และพัฒนาตัวเองให้ยิ่งใหญ่นะแล้วจะได้เห็นถัดๆไปในอนาคตนะโอเคประมาณนี้ครับตอนนี้เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็ต้องการความสุขผมจะมอบความสุขให้มันเป็นสนามบาสเกตบอลนะเอาสนามบาสเกตบอลไปเอาไป พัฒนาความสุขของพวกแกและสร้างบ้านซะ สร้างบ้านซะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมารับชมรับฟังมากวันนี้ผมเทศมนตรี Nakgamer จะขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ก็เราจะค่อยพัฒนากันตอนในอนาคตต่อไปไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีมนุษยชาติบ๊ายบาย
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น มีผู้พบเห็นวัตถุลึกลับบินวนอยู่เหนือน่านฟ้าของเมืองเทศมนตรี Nakgamer เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีจานบินบุกมีจานบินบุกมีจานบุกมีจานบินบุกเมืองผม โอ้พระเจ้าพวกมันมาทำอะไรพวกมันเป็นใครเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องวิดีโอจับไว้ได้กล้องวิดีโอจับภาพไว้ พวกมันมาบุกมันโอ้พระเจ้าพวกมันเป็นใครกันถึงมันกล้ามาบุกเมืองของข้าพเจ้าโอ้พระเจ้ามันทำอะไรเนี่ย เมื่อมันจะทำอะไรผมมันจะทำอะไรผม โอ้พระเจ้ามันทำอะไรเนี่ย มันต้องการจะทำอะไรเนี่ย มนุษยชาติตกไปอยู่อันตรายพวกมันเป็นใครเนี่ย มาจากต่างแดนอัศจรรย์โหนมาหาอัศจรี พวกมันมาดูดคนของผมไปโอ้พระเจ้า มันมาทำอะไรเนี่ยพลังงานของผมหายหมด มันมาดูพลังงานเมืองผมนี่นะ มันต้องการอะไรเนี่ย เจ้ามนุษย์ยูแห่งความชั่วร้าย ยู เอฟ โอ พวกมันทำอะไร Stole my grandma มันขโมยคุณย่าผม เจ้า ยู เอฟ โอ ประหลาดแกบังอาจบุกเมืองของนายกเทศมนตรี Nakgamer พวกแกจะต้องตาย และ และยังไง โอเคครับตอนนี้ปัญหาคือ บ้าไปแล้ว
หากถูกใจแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับพี่น้องทั้งหลาย โดยเฉพาะวิดีโอที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ อย่าลืมกดเข้าไปดูกันล่ะ